ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นะครับที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องคนส่องเหรียญจะมี ชุดเหรียญนะฮะที่ หายากนะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็คือเหรียญชนิดห้าบาทนะครับ ว่าเหรียญชนิดห้าบาท ที่ติดหนึ่งในสิบนะครับของเหรียญหายากนะครับว่า ทั้งหกปีพศนี้นะครับจะเป็น เช่นไรนะครับว่าเหรียญที่ มีการหากันนะครับว่า เหรียญที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับมีเหรียญประเภทไหนบ้างนะครับว่าช่องคนส่องเหรียญครับมีมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับ เหรียญทั้ง ห้าปีพศนะครับพูดผิดไปนะครับก็คือสองเหรียญนี้นะครับจะเป็น ปีพศเดียวกันนะครับ เป็นห้าปีพศนะครับ ซึ่งเหรียญทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่ หายากนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเราไปติดตามรับชมข้อมูลกันเลยนะครับไปทีละชุดนะครับ เริ่มตั้งแต่ เหรียญอันดับที่หกด้วยกันนะครับ เหรียญอันดับที่หก ก่อนอื่นนะครับเอาสักหน่อยนะครับ มาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ซึ่ง ก็เป็นธรรมเนียมนะครับธรรมเนียมของการรีวิวเหรียญแต่ละครั้งนะครับของช่องคนส่องเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ จะมีข้อความนะครับตรง ขอบเหรียญ ว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ไปดูนะครับ ด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับด้านหลังของเหรียญจะเป็นพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเป็นรูปเก้าเหลี่ยมด้านบนนะครับมีข้อความว่าประเทศไทยและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ อ่าสำหรับเหรียญแรกนะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่หกนะครับของเหรียญหายากนะครับเรามาดูจำนวนการผลิตกันครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ มีมูลค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับสำหรับเหรียญปี สามเก้า อันดับหกนะครับ นะครับ ไปดูเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สอง อ่า เป็นเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ติดอันดับที่ห้านะครับของเหรียญหายากนะครับ เราไปดูจำนวนการผลิตกันเลยนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญปีสี่หนึ่งอยู่ที่ เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับ ช่องคนส่งเหรียญมีอยู่ สองเหรียญนะครับมีอยู่สองเหรียญ สำหรับปีสี่หนึ่งนะครับ ครับไปดูเหรียญ ที่สามนะครับเหรียญที่สาม เป็นเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับชนิดบางนะครับ ชนิดบางจะมีราคามากกว่า ชนิดหนานะครับ ชนิดหนานี่นะครับ ยังไม่มีราคานะครับ มาเรามาดูนะครับเหรียญ ปีห้าหนึ่งที่มีราคานะครับ เป็นเหรียญที่ติด อันดับสี่นะครับ ติดอันดับสี่ของเหรียญหายากคือปีห้าหนึ่งนะครับ อันนี้เอามาโชว์ไม่เกี่ยวกับที่เปิดรับซื้อไปนะครับ ซึ่ง จะให้เต็มอัลบั้มนะครับ ปีห้าหนึ่งสำหรับปีห้าหนึ่งนี้นะครับมาดูจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปีห้าหนึ่งนะครับ ก็มีมูลค่านะครับ เก้าสิบเก้าบาทนะครับสำหรับเหรียญปีห้าหนึ่ง ช่องคนส่องเหรียญณปัจจุบันนะก็มีอยู่นะครับ สามเหรียญนะครับสามเหรียญ ห้าหนึ่ง ถามว่าสามเหรียญพอไหมไม่พอนะครับไม่พอมันไม่เต็มอัลบั้มนะครับ ผู้ที่ รอว่าเออช่องคนส่องเหรียญจะติดต่อไปตอนไหนนะครับ ขอ ใจเย็นนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับ เหรียญที่สามนะครับมาดูเหรียญที่สี่นะครับเหรียญที่สี่ เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสามนะครับ สำหรับปีห้าสามนะครับปีห้าสามเป็นเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับ ซึ่งติดอันดับที่สามครับติดอันดับที่สาม เรามาดูจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญปีห้าสามกันนะครับ อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับเหรียญ ปีห้าสามนะครับ ชนิดห้าบาท ติดอันดับสามของเหรียญหายากนะครับ ปัจจุบันค่อนข้างหายากแล้วนะครับ ช่องคนส่องเหรียญก็มีอยู่สองเหรียญนะครับสองเหรียญ นะครับ ปีห้าสามนะครับ เพื่อนๆที่สะสมเหรียญอยู่นะครับเข้ามาชมคลิปนี้ครับถูกต้องมากเลยครับที่เข้ามารับชมข้อมูลนะครับจากช่องคนส่องเหรียญนะครับ มาดูเหรียญปิดท้ายนะครับเหรียญปิดท้าย ก็คือสองเหรียญนี้นะครับ นะครับ คุณคุ้นไหมครับ เหรียญที่ติดอันดับสองนะครับของเหรียญหายากนะครับ ทำไมต้องใส่กรอบนะฮะกลัวหลงนะฮะกลัวหลงเดี๋ยวเผลอไปใช้นะครับ เผลอไปใช้ก็ทิ้งเงินพันไปนะครับ สำหรับเหรียญปีสี่หกนะครับ แกะออกสักหน่อยนะครับแกะไปดูข้างในนะครับ ที่มีมูลค่านะครับอยู่หลักพันนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ มีความสวยงามนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีอยู่สองเหรียญนะครับช่องสองเหรียญมีอยู่สองเหรียญ เผลอใช้ไปไม่ได้นะครับต้องใส่กรอบไว้นะครับ มาดูจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญปีสี่หกนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับสองของเหรียญหายากนะครับชนิดห้าบาทนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลักพันนะครับ อ่ะก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ สำหรับเหรียญชนิดห้าบาทนะครับติดนี่ หนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ต้องใส่ในกรอบไว้นะครับ การพลาดการพลาดครับเผื่อเผื่อใช้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญครับได้ทำคลิปดีๆนะครับแล้วก็ หาเหรียญที่ครับเพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญครับ มา รู้จักกันนะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญก็มีข้อมูลนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องคนส่องเหรียญครับได้ สร้างคลิปนะครับสร้างคลิปหรือหาเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเหรียญที่แปลก เหรียญที่ อาจจะ มีมูลค่านะครับ ซึ่งจะนำข้อมูลมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบการรีวิวเหรียญไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม